มีคำถามว่าฝันเห็นการเกิดอุบัติเหตุหลังจากนั้นหกเดือนต่อมาเกิดอุบัติเหตุจริงตามที่ฝัน เกิดขึ้นได้เพราะอะไร แล้วเราจะช่วยผู้เสียชีวิตเหล่านั้นอย่างไร
ช่วยไม่ได้ฮะ มันเป็นการเห็นอนาคต ท่านเรียกว่า คนที่ฝึกเห็นอนาคตคือคนที่เคย ฝึกมาในอดีตแล้ว เพราะนั้นบางคนเนี่ย มักจะฝันเห็นอนาคตและแม่นด้วย ไม่ใช่เขาไม่เคยฝึกเคยฝึกนะ ถ้ามาฝึกในปัจจุบันเนี่ยมันจะแม่นมากนะ แม่นนะ สมัยที่ฝึกกับหลวงพ่อบ่อยๆบ่อยๆนะ หลายครั้งหลายวันนะฮะ จำแก๊สระเบิดไหม ที่ นั่นแหละ ตอนนั้นหลวงตาอยู่ที่วัดสแกอยู่เลย มีหลายคนที่เห็น ลักษณะนั้นเลย แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหน หลวงพ่อท่านก็ไม่บอกท่านบอกมันจะเกิด ระเบิดท่านว่า ไม่กี่เดือนมันก็เกิดจริงๆ ประมาณนั้นแหละมันเป็น ท่านว่าอนาคตนะมันมาจากปัจจุบันและอดีต อนาคตนะนะ มันมาจากปัจจุบันและอดีต มันไล่ๆกันไป เพราะนั้นถ้าเราฝึก ศึกษา พุทธศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ย มันจะย้อนอนาคต ก่อน เพราะอนาคตเนี่ย ใครก็ย้อนได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะกรรมที่เราทำ เราทำไว้ในโลก ใช่ไหม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เราทำกรรมอะไรก็ทำไว้ในโลกไง แล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่จิตเป็นตัวบันทึก เองบันทึกอะไรไว้ในอดีตตั้งแต่เด็ก ชาติเนี้ยชาติที่แล้ว ก็อยู่ที่เองนะ ถ้าเองฝึกจิตเบาๆสบายๆเองย้อนดูไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะเองเป็นคนทำเองจะไม่ถามใครเราอดีตเองอะถามตัวเองอะ ฝึกสิทั้งว่าถ้าเองฝึกปัจจุบันย้อนอดีตได้เองก็ฝึกย้อนอนาคตไปอนาคตได้ เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีตการกระทำปัจจุบันมันเป็นอนาคต มันเป็นสัจธรรมมันเป็นธรรมะใช่ไหม เพราะไม่ต้องไปถามใครเลยท่านบอกถามตัวเองอะ เองก็ห่างจากความรู้สึกทางโลกมั่งสิใช่ไหม ห่างจากโทรศัพท์มั่ง สวดมนต์ดิ ห่างจากทุกครั้งก็สวดมนต์ทุกครั้ง อย่างมันสวดเมื่อกี้เนี่ยนะชั่วโมงนะเพลินนะเนี่ย ถ้าใครฉลาดนะ อธิษฐานได้เลยนั่นน่ะเพราะเหตุอะไรรู้ป่ะเราสวดพร้อมกันทั่วโลกนะ เราสวดพร้อมกันทั่วโลกในอนาคตเราไม่รู้จักพวกที่สวดด้วยกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่คนอย่างเดียวนะวิญญาณด้วย มันมาสวดกับเราด้วย มันมาทำไมอ่ะก็บอกแล้วไงว่า ในยุคปัจจุบันน่ะมันตายก่อนกำหนดเยอะ เวลามันออกจากร่างเนี่ย ถ้ามันไม่ฝึกเนี่ย จิตมันบังคับธาตุมัน บีบเนี่ย ทุกข์ไหม ถ้าเองป่วยเนี่ยทุกข์ไหม ถ้าเองโดนของแข็งของมีคมเนี่ยอ้าว เองควบคุมมันไม่ได้นะ <laughs> คิดว่าคิดว่าจะเจ็บปวดขนาดไหน ที่พุทธเจ้าท่านสอนนั่นแหละท่านว่าทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ มันจะไปต้องออกจากร่าง ทีนี้เวลาออกจากร่างเนี่ยเองหลอกออกอารมณ์ไหนล่ะ อารมณ์ไหน ถ้าไม่ฝึกไว้นะ ออก กรรมที่เองทำไว้ใน อดีต กรรมไหนที่เอง ทำไว้ที่มันชินนะมันมาแน่นอนเลย สมัยเด็กๆเนี่ย มันไม่มีโรงพยาบาลแถวบ้านอยู่บ้านนอกนะ คนตายเนี่ยรู้เลย กรรมที่เขาทำในปัจจุบันที่เห็นเห็นกันนะ มีอาการอย่างนั้นไม่มีผิดเลย เพราะฉะนั้น เองก็รู้อยู่แล้วท่านบอกถ้าเองไม่ฝึก เองตายแน่เลยท่านบอก ที่ท่านสอนเราเนี่ยท่านสอนในการเวียนว่ายตายเกิด กำหนดทิศทางในการเกิดได้ท่านบอกคนเราเนี่ย เองเอาอะไรไปไม่ได้แล้วในโลกเนี้ย ไม่มีใครเอาอะไรไปไม่ได้ แล้วตำแหน่งในโลกเนี้ยไม่ใช่ของใครด้วยท่านบอก พระเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ อย่าว่าแต่มนุษย์เดินดินอย่างเรานะตำแหน่งพระเจ้ายังไม่ใช่ของใครเลย เป็นของเราทุกคน ท่านไม่เกิดแล้วนะฮะ แต่เราเนี่ยยังต้องเกิดอยู่ แล้วก็ตายแล้วก็เกิดแล้วก็ตายแล้วก็เกิดด้วย ไม่มีที่สิ้นสุดด้วย และกำหนดไม่ได้ด้วยถ้าไม่ฝึก ถ้าฝึกเนี่ยกำหนดได้แน่นอนนะบอก นี่คือพุทธศาสตร์จริงๆนะฮะ ท่านถึงบอกหลวงตาไว้ ตอนที่ไปฝึกกับท่านนะในอนาคตนะ ถ้าเอง มีโอกาสท่านบอก เองพยายาม อัดลูกข้าไป อัดไปเยอะๆเราแจกไปเลยท่านบอก คนไม่รู้จักข้าไม่มีหรอกในสามโลกธาตุเนี่ย เพราะข้าสร้างบารมีมานาน <laughs> แล้วเองจะทำอะไรก็ตาม เองอย่าห่างข้า เองเอาชื่อข้าเนี่ย ไปสร้างบารมีเองได้เลย จะบอกหรือใครก็ตาม ที่มีความศรัทธาในตัวข้ามีความเชื่อนะท่านบอก ขอบารมีข้าไปสร้างบารมีต่อได้เลย เองอธิษฐานอะไรก็ตามทั้งทางโลกและทางธรรม ข้าไม่ต้องการอะไรท่านบอกข้าต้องการให้เองสวดมนต์ อย่างเดียวเลย เพราะเองสวดมนต์ทุกครั้งจิตเองสว่างทุกครั้ง เองสว่างทุกครั้ง วิญญาณแถวนั้นก็มาสวดกับเองทุกครั้ง ข้าไม่ต้องการอะไรเลยต้องการให้เองสวดมนต์เพราะนั้นเองจำมาไว้ว่า เองขออะไรข้าก็ตามทั้งทางโลกหรือธรรมะอะไรก็ตาม เองตั้งสัจจะอย่างเดียวคือจะทำกรรมฐานคือจะสวดมนต์ ตามระยะเวลาที่เองทำได้ ข้ารับประกันว่าเองสำเร็จทุกอย่าง ขออย่างเดียวคือต้องสวดมนต์ เพราะเองสวดมนต์คือเองมีประโยชน์กับตัวเองและมีประโยชน์กับคนอื่นด้วย ลองคิดดูเลยในอนาคตตอนเองแก่เนี่ย เองไม่ต้องกลัวหรอกว่าเองจะ เองจะไม่มีจะกินนะว่าเข้าว่าเองรวยเลย แน่นอนนะ ให้เองไปพิจารณาให้ดีนะว่าการเวียนว่ายตายเกิดนะ มันเป็นธรรมชาติท่านบอก เองหนีไม่พ้นหรอก เองจะต้องตายเองจะต้องเกิดเองจะต้องตายเองต้องเกิดนะ อุ้ย มันนับไม่ไหวหรอก ถ้าฝึกซะตอนนี้นะในอนาคตเองก็กำหนดได้ท่านบอก เองจะตายเมื่อไหร่ยังได้เลย เองเกิดปั๊บยังได้เลย ไม่ต้องเข้าท้องก็ได้เกิดกับคนตายยังได้เลยท่านบอก ถ้าเองมีกำลังเองไม่ต้องเกิดก็ได้ มีมีกำลังไม่ต้องเกิดก็ได้ท่านบอกเองไม่ต้องไปรอพระพุทธเจ้าองค์ไหนหรอกเนี่ยเกิดไม่ต้องเกิดชาตินี้แหละ ไม่ยากนะพูดถึง มันยากตรงที่เราต้องห่างจากความรู้สึกทางโลก ห่าง ห่างจากความรู้สึกที่ไม่ดีด้วย ความรู้สึกที่ไม่ดีอ่ะอย่าไปรับเข้ามา แล้วอย่าไปนำในสิ่งที่ไม่ดีออกไป อยู่กับตัวเองบ่อยๆให้จิตอยู่กับเป็นสายใยกับจักรพรรดิบ่อยๆจากกับไตรสรณคม อยู่กับท่านคือไตรสรณคมอยู่กับข้าคือไตรสรณคมนะ เพราะนั้นเวลากราบท่านทุกครั้ง ก่อนนอนตื่นนอน ถ้าเองทำได้เนี่ย พุทธศาสตร์เองไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกเองไม่ต้องไปเรียนเนาะไม่ต้องไปอ่านหนังสือด้วย ง่ายนะฮะไม่ใช่ยาก ขี้เกียจจริงๆเลยท่านบอก นอนแล้วก็สวดมนต์ให้หลับ นี่ขี้เกียจจริงๆเลยนะ <laughs> ทุกครั้งที่นอน เพราะเองต้องนอนทุกวัน <laughs> ในอนาคต กลางวันเองก็ต้องสวด เพราะเอง ชินแล้วโดยเฉพาะ สวดเป็นนานเข้านะเองจะสัมผัสในสิ่งแวดล้อม เองจะเป็นประโยชน์กับตัวเองประโยชน์กับครอบครัวด้วย คนที่บ้านเองไปไหนเนี่ยเองสามารถจะมีความรู้สึกได้ วันนี้มันไม่กลับไว้วันนี้ผัวกูไม่กลับมันไปกินเหล้าจะรู้เลย ลองโทรไปทับแล้วสามโทรศัพท์ไปถามก็เป็นอย่างที่เองคิดนั่นแหละ เพราะจิตเองอยู่กับใจสนาคมจิตอยู่กับ โพธิสัตว์อยู่กับหลวงพ่ออยู่กับ พรหมวิหารอยู่กับจักรพรรดิเองไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกทั้งหมด ง่ายๆนะไม่ใช่ยากอะไร หลวงตา แจกบทนี้ไป ประมาณ ยี่สิบปีเนี่ยนะฮะไม่ได้นานอะไร ท่านบอกเองแจกไปเถอะแจกรูปผ้าแจกบทสวดไป เดี๋ยวเขาทำเองเดี๋ยวเขาสัมผัสได้เอง เองมีหน้าที่แจกไป เพราะนั้นคนที่ไปเมืองถ้าเมืองนะคือแจกฟรีนะ รูปคำในฟรีนะใครไปก็ได้เลยแต่ทุกคน <laughs> กินฟรีด้วยนอนฟรีด้วย มีข้อวัดอยู่สามอย่างนะที่ทำกินนอนแล้วก็สวดมนต์ กินนอนแล้วก็สวดมนต์ อย่างอื่นไม่ให้ทำ ถ้าท่านทำถือว่าท่านเสือกแล้วฮะ เราไม่ใช่ไม่ใช่ข้อวัดนะฮะคุณไปด่ากันไปเถียงกันนะคุณไม่ได้แล้วฮะ ข้อวัดเราไม่ไม่มีอย่างนั้นเพราะนั้น <laughs> ข้อวัดเราก็กินนอนสวดมนต์อย่างเดียวนะฮะ เอามีอะไรถาม
คำถามต่อมา ขอเมตตาหลวงตาค่ะ พ่อกับแม่ของหนูกล่าวหาว่าหนูโดนทำของ แล้วพ่อกับแม่ก็สาปแช่งแต่หนูรู้ว่าหนูไม่ได้ถูกกระทำ ขอเมตตาหลวงตาว่าหนูต้องทำอย่างไรคะต้องสวดมนต์หรือแผ่เมตตาแบบไหน
ก็ยากนะพูดถึงพ่อกับแม่เนี่ย เพราะว่าเราทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบไงใช่ไหม <laughs> ปัญหาอย่างเดียวนะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เขาชอบเขาจะไม่ว่าอะไรเราหรอก สวดมนต์แล้วก็แผ่ให้ ญาติโกโหติกาที่เขาล่วงลับไปแล้วนะ ที่ใหญ่กว่าพ่อแม่อีกครั้งนึงนะ นั่นนะให้เขา ให้เขา ช่วยเหลือหน่อย <laughs> โดนโดนใจให้พ่อแม่ ยังไงก็ได้การด่ากันการทำร้ายกันเนี่ย มันมันไม่ดีครับมันจะเกิดความเคยชิน มันจะติดตัวเข้าไปกี่ภพกี่ชาติ ไม่ได้นะ แม้แต่คิดไม่ดีก็อย่าทำท่านบอก เองทำบ่อยๆมันจะชินเหมือนกับคนที่โกรธคนที่ฉุนเฉียวคนที่หงุดหงิดนะ ไม่ใช่วันเดียวมันจะหงุดหงิดนะไม่ใช่ มันต้องโดนทั้งวัน ทุกวันหลายวันหลายเดือนหลายปีมันถึงจะชินนะ พอเห็นหน้าก็หงุดหงิดแล้วล่ะเพราะมันชินมาไง มันจะออกจากความเคยชินตรงนั้นน่ะจะออกยังไงอ่ะ เองก็ สวดมนต์ดิ สายใยจิตเองกับ พระเป็นสายใยเดียวกัน นั่นน่ะท่านคุ้มครองด้วย เพราะเวลาเองสวดมนต์นี่ พุทธมนต์ก็รู้อยู่แล้ว พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระโพธิสัตว์มาที่เราเต็มหมดเลยฮะ เปลี่ยนทันทีนะฮะสวดไปนานๆเข้า ลืม ลืมความเคยชินที่ไม่ดีนะ มันอยู่อย่างเก่ามันไม่เพิ่มแต่เราลืมมัน ลืมเพราะเหตุไร เนี่ยสวดเมื่อกี้เนี่ยเพลินลืมหมดเลยบางคนลืมนะลืมเมียลืมผัวลืมลูกหมดเลยนะโมพุทธายลืมชั่วโมงหนึ่งลืม ถ้าสวดนานๆเข้าหลายชั่วโมงอะ ลืมลืมบ่อยๆล่ะหลายปีห้าปีสิบปีข้างหน้าโอ้ลืม ลืมถาวรเลย <laughs> นี่นะคือความลืม จริงในเรื่องจริง ถ้าอยากให้ลืมเรื่องอดีตนะไม่ยากหรอกมันบอก เองจะไปแก้ไขอดีตไม่ได้หรอกเองทำปัจจุบันเนี่ยให้มันลืมยังไงให้มันลืมได้ ก็หาพลังงานนะพลังงานสายใยจิตกับพลังงานที่เยอะแยะนะโอ้โหสวดไปนานๆเข้าจิตมันเบาๆสบายนะใครด่าใครว่าก็ไม่รำคาญอะไรนะโอ้ลืมหมดแหละ อย่าว่าแต่ความดีเลย ความไม่ดีเลยความดีมันยังลืมเลย นี่คือประโยชน์นะ มีอะไรตุ
สวดมนต์เสร็จเป็นจำอ่าสวดมนต์เสร็จจำเป็นต้องนั่งสมาธิ ไหมสับสนค่ะว่าต้องแบ่งเวลานั่งไหม
อ้าวก็สวดมนต์ไม่ไม่ไม่ภาวนาได้ไง <laughs> ไม่นั่งนะสวดมนต์สวดมนต์ภาวนาคืออันเดียวกันนั่นแหละยืนเดินนั่งนอน ใช้อริบทที่สี่
อ๋อสวดมนต์ก็คืออิริยาบถยืนเดินนั่งนอนใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่
คำถามต่อมาเวลาทำอาหารจะทำอย่างไร ให้สารพิษในวัตถุดิบไม่ลงในอาหารหรือคนกินไม่ได้รับสารพิษ แม้เขาไม่สวดมนต์
ยากนะฮะ เพราะว่าคลื่นของ คลื่นของพิษเนี่ย เรามองไม่เห็นนะ เรามองไม่เห็นนะ
แต่ละ อีกนิดนึง
มันเป็นนามธรรมอย่างว่ามองไม่เห็นมันมองเห็นด้วยตา แต่มันสามารถสัมผัสที่ใจได้
อย่างนี้
ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆแผ่บ่อยๆเวลาเรากินข้าวเราแผ่บ่อยๆพยายามแผ่บ่อยๆแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญบ่อยๆเนี่ย
มีตามต้องการ
เวลาเราทำกับข้าวเราก็จะแผ่ไปในสิ่งที่เราทำเวลาเรากินเราก็จะแผ่ เวลาเรามองปั๊บเราแผ่ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเราจะไม่กินอันนี้ไม่กินเพราะมีความรู้สึกว่าเป็นพิษ เวลาเราเขาคุยไปไหนนะชวนไปไหนเราก็จะมีความรู้สึกว่าจะไปหรือไม่ไป ประโยชน์มากกว่านั้นคือว่าเขาคุยกันเองรู้เลย อันนี้มันหลอกกันนี่ว่า ประมาณนั้นแหละ มันไปในอุบัติเหตุนะมันไปไม่ดีเนี่ยรู้ฮะ มันเป็นความรู้สึกก็เหมือนความรู้สึกทั้งโลกนะเหมือนกันนั่นน่ะจากตาหูจมูกลิ้นกายนั่นแหละทั้งว่าจากรูปรสกลิ่นเสียงนะแต่มันเป็นทางโลก แต่ถ้าเองจิตเองอยู่กับพุทธมนต์ล่ะ บ่อยๆล่ะ อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับใจสนาคมอยู่กับหลวงพ่ออยู่กับพระเนี่ย มันจะเกิดความเคยชินใช่ไหม เวลามองมันจะมีความรู้สึกอยู่แล้วนะ ดีไม่ดีเห็นหนุ่มๆบอกว่ามันชอบเราเนี่ยรู้ฮะ มันเป็นความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วเปลี่ยนจากความรู้สึกทางโลก บ่อยๆธรรมะคือธรรมชาติมันก็จะเกิดขึ้นจากเราทีนี้เราก็สัมผัสได้สองทาง โลกก็ได้ธรรมก็ได้น่าประโยชน์ไหมประโยชน์นะ น่าเสียดายยุคปัจจุบันเนี่ย คนเห็นคุณค่าของการสวดมนต์ภาวนาน้อยลงทุกวัน น้อยลงทุกวันนะ พระบางองค์ท่านได้ก็จริงท่านก็ไม่ได้บอกอีกอะ กรรมใครกรรมมันอีกอะ <laughs> เพราะฉะนั้น <laughs> อยากอายุยืนไหม แก่ช้าไหม โรคน้อยไหม ท่านให้มันสวดมนต์นะ ง่ายๆหรอกยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนไม่ใช่จะฝึกกรรมฐานแล้วไปนั่งในห้องพระหรือจะไปวัดนะท่านบอกไม่ใช่ เองจะรู้ได้ไงว่าเองจะตายเมื่อไหร่ เองต้องทำตลอดเวลาที่นึกได้ ตลอดเวลาที่นึกได้นะฮะมันจะเกิดความเคยชินไม่ใช่โอ้วันนี้จะไปฝึกกรรมฐานต้องไปวัดนะนอ ตอนที่เดินไปนะไม่ทำอะไรเลย จะไปทำที่วัดไม่ใช่นะ เองอย่าท่ามากท่านบอก ถ้าเองจะทำก็ทำเลย <laughs> ทำเลยนึกก็ทำเลยมันจะเกิดความเคยชิน ทีนี้อนาคต ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบก็จริงนะมันจะฟอกอารมณ์ ฟอกความรู้สึก ความรู้สึกที่ไม่ดีมันก็จะไม่รับ มันรับแต่สิ่งที่ดีๆอายุยืนไหมยืน ยืนนะ ยังไงก็ยืน แก่ช้า โรคน้อยฮะ ฝึกไปแล้วดูตัวไปเองด้วยท่านบอกฝึกแล้วพิจารณาไปทุกวัน สาม ปีสี่ปีห้าปีเรื่อยๆเนี่ยเองมองคนรอบข้าง เองมองแฟนเองก็ได้ถ้ามันไม่ฝึกญาติเองก็ได้เพื่อนเองก็ได้ เองจะมีความรู้สึกว่า มันแก่เร็ว เราละแก่ช้า จริงนะหลวง หลวงตาเคยนะตอนที่ฝึกกับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านว่าแก่ช้าจริงหรือเปล่าเนี่ย พอฝึกห้าปีสิบปีแล้วก็ดูเพื่อนกันเวลากลับบ้านก็ไปดูมันโอ้โห มันแก่มากเลยนะ มันทำความแก่ไวมากนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอารมณ์ อารมณ์ไม่ดี เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ทำร้ายตัวเองประมาณนี้ มันก็เลยแก่ช้า แล้วก็โรครับประทานแล้วมันก็ตาย ตายทรมาน เอามีอะไรทุก
มีวิธี วิธีใดที่สามารถช่วย พ่อแม่ผู้ที่ล่วงลับให้เข้าสู่พระนิพพานได้เจ้าคะ
โอ้ยากเอาตัวเองให้รอดเถอะ ยากนะ โอ้ เอาตัวเองให้รอดดีกว่า
คำหลวงตา
เอาชาตินี้ให้รอดดีกว่าเนี่ย
มีเด็กเล็กในบ้านวิญญาณมารับบุญ
เอาชาตินี้ให้ห่างจากโลก โอ้สุดยอดเลย ห่างจากโรคระบาดนี้ได้นะโอ้โหห่างจากอารมณ์ไม่ดีได้เนี่ยสุดยอดเลย
มีคำถามว่า ถ้าสวด
จักรพรรดิ
สวดจักรพรรดิแล้วมีวิญญาณมารับบุญเนี่ยจะทำอันตรายเด็กแปดเดือนไหมฮะ
บ้าน
ในบ้านนะ
อะไรนะ
สวด
คือคือคือคนคนนี้เขาสวดมนต์
วิญญาณมารับบุญจะทำอะไรเด็กในบ้านหรือเปล่า
จะจะทำจะทำร้ายเด็กในบ้านไหมครับวิญญาณมารับบุญนะ
วิญญาณในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ที่เขามารับบุญจริงๆนะมันเป็นชั้นจาตุมเทวดาชั้นจาตุมนะ เทวดาเขาจะไปทำร้ายใครบางทีเขาดูแลรักษาเนาะ อธิษฐานให้เขาช่วยดูลูกเราจึงได้นะ
อ๋อ อธิษฐานให้เขาดูแล
ลูกเรานะญาติเรานะ
ครับ นมัสการหลวงตาม้าคะ หนูป่วยเป็นโรคภูมิแพ้เกล็ดเลือดต่ำรักษาตัวมานานยี่สิบปีแล้วไม่หายถ้าหนูสวดมหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆหนูจะมีโอกาสดีขึ้นหรือหายป่วยไหมคะ
โอ้โหสวดตั้งยี่สิบปีที่แล้วป่านนี้หายแล้วนะ อ้าวจริง จิตเราควบคุมมันอยู่ธาตุนะ จิตเราควบคุมมันอยู่ธาตุนะเวลาเราสวดมนต์อะไรเข้ามาที่จิตเรา จักรพรรดิไตรสรณคม <laughs> มันไปทางร่างกายไหมไป บางครั้งเราเกิดปิติเกิดความสุขนั่นน่ะคือปรับธาตุ บางคนเนี่ยสวดแล้วร้อนมากนะฮะแสดงว่าปรับธาตุอย่าไปเลิกนะฮะ บางคนสวดแล้วปวดหัวมาก บทสวดมนต์ไม่มีอะไรเลยฮะ คำแปลก็ไม่มีอะไรมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีเรื่องของพระพุทธเจ้านิดหน่อย มีเรื่องของพระศิวลี มีเรื่องของ การระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาแค่นั้นเองไม่มีอะไรฮะ บทสวดมนต์เหมือนกันนะมันโยงกันได้ทุกบทนะ จะเป็นไตรสรณาคมจะเป็นจักรพรรดิจะเป็นบทไหนอิติปิโสมันโยงไปหากันหมดเลยมันเป็นไตรสรณคมหมด แล้วเราเรานำมาเนี่ย มันปรับธาตุ เพราะฉะนั้นคนฝึกกรรมฐานทั้ง โรคน้อยฮะ ถ้าฝึกในอนุสตินะฮะโรคจะน้อยมากนะฮะ พวกที่ตามระลึกอนุสติ คือพุทธานุสติธรรมาสังฆานุสติประมาณเนี้ย เพราะนำพลังงานมาที่จิตมันก็ไปที่ธาตุ โรคกรรมหนักก็เบาท่านบอกกรรมเบานี่ก็หายไปเลย ไอ้โรคอย่างนี้นะที่ถามเมื่อกี้เนี่ยโอ้สวดมนต์ไปนานๆไม่กี่ปีก็หายแล้ว
หายเลยใช่ไหมหลวงตา
หายยังไงก็หาย
แสดงว่าเขายังไม่ได้สวดมนต์ เรียนถามหลวงตาเรื่องภัยพิบัติ ใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
โอ้เตรียมตัวเตรียมตัวหนีได้เหรอ
เราควรเตรียมตัวยังจะเตรียมใจอย่างไรคะ
สวดมนต์ไว้ดิ หัดแผ่เมตตาไว้ มันมันเพิ่มขึ้นทุกปีแหละ <laughs> เพราะเหตุอะไรรู้ป่ะ โลกทุกวันนี้ แผ่นดินไหวทุกวันไม่หยุด ถามว่า มันจะเกิดไหมเกิด
สอบอะไรกพ
เพราะมันยังไม่หยุด
ก็สอบกพ
ใช่ไหมล่ะ
ครั้งแล้วสอบ
มันเป็นธรรมชาติ
ก็ไม่ได้
ไม่ต้องไปดูหมอดูอะไรเลยธรรมชาติล้วนๆน่ะท่านบอกให้มองเป็นธรรมชาติ
ได้ สอบพยาบาล
มันยังแผ่นดินไหว
แล้วก็สอบ
ทุกวัน
ราชการไม่ได้ราชการ
แล้วหน้าฝนหรือหน้าในน้ำท่วมทุกปี
เป็นกรรม
อ่า ไม่สามารถ
<laughs> แล้วมนุษย์
หรือว่าการไม่
สะสมอาวุธ เพิ่มขึ้น
จะรับราชการไม่มีวาสนาที่จะรับราชการ
ไม่เคยลดลง
เขาบอกว่าคนรับราชการ
เออลองพิจารณาเดี๋ยวมันจะเกิดไหมเกิด
ตั้งใจไม่เกิด
แต่มันจะเกิดวันไหนเราไม่รู้กันเอง
เขาตั้งใจจะไม่เกิดเขาเลยไม่
พระที่ท่านรู้ท่านก็ไม่บอกหรอก
รับราชการ
<laughs> เกิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มนุษย์โลกมนุษย์เนี่ยมันเจริญแล้วเสื่อม มันจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดมนุษย์ฆ่ากัน มันก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่มียุคไหนที่ไม่เป็น เป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวท่านว่าเองต้องเตรียมตัวไว้ เนี่ยทำกรรมฐานไว้เนี่ยสวดมนต์แผ่เมตตาไว้พร้อมที่จะ เปลี่ยนร่างพร้อมที่เกิดตายเกิดตายได้ เพราะมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่หนีไม่พ้นหรอกนะ เพราะนั้นอย่าไปกังวลมัน มันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ช่างมันอ่ะ พยายาม ฝึกตัวเองให้ อยู่ง่าย กินง่ายๆนอนง่ายๆแล้วมันจะตายง่ายๆด้วย มันตายไม่ทรมานมันตายแบบง่ายๆไง
คือไปแบบสบายๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่